สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์มาใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของ Page of Wands การเริ่มต้นใหม่การมองถึงอนาคต ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณนะ มีพลังงานของไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมมีพลังงานการเดินทาง ในช่วงนี้ของชาวธาตุลมมีพลังงานการปิดกั้น การบล็อกการติดต่อการสื่อสารหรือการมีกำแพง มีพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ หรือยังมีความรู้สึกที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งในความคิดของคุณไม่ได้ หรือกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นพลังงานความทุกข์ความเศร้าความเสียใจที่คนคนหนึ่งทำไว้กับเราหรือการที่ยังรอคอยใครสักคนหนึ่งกลับมาแก้ไขกับปมกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่มีพลังงานความมุ่งมั่นคนที่กระตือรือร้น คนที่ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ ด้วยความตั้งใจของคุณนะกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเดินหน้าสู่เส้นทางและก้าวเดินของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่แปดถ้วยการเดินหันหลังจากลาออกมากับใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกที่เราเป็นฝ่ายที่ห่วงใยหรือการที่เราพยายามทำเต็มที่แล้วกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยออกมากับความรู้สึก แต่ตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่มีคนคนหนึ่งกำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานของไพ่กาความอึดอัดการที่มีกำแพงหรือการที่ไม่อยากที่จะบอกเรื่องราวกับความรู้สึกลึกๆในใจที่มันรู้สึกเสียใจให้ใครได้รับรู้หรือเปล่านะมีพลังงานของไพ่เก้าถ้วยนะครับเป็นพลังงานของไพ่ความเจ้าชู้หรือการไม่ได้เติมเต็มหรือมีพลังงานคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้ The World เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตขึ้นประสบการณ์ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นมีพลังงานคนที่เกิดวันเสาร์มีพลังงานของไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบราชินีถือดาบเป็นพลังงานของไพ่ ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวหรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยให้โอกาสกับใครแล้วไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งความเป็นผู้นำในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับปัญหาในทุกปัญหาที่เข้ามาคุณเป็นคนที่แก้ไขปัญหาในตัวตนของคุณนะครับมีพลังงานของไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงานของไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมอยากกลับเข้ามายื้อหรืออยากหวนกลับคืนเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับมีพลังงานการที่อย่าทำในอย่าทำในสิ่งที่คุณไม่ดีในตัวของคุณเองได้ที่ต่อตัวของคุณนะการที่รู้สึกดีๆหรือการกลับมามีความรู้สึกดีๆที่อยู่กับตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานของไพ่ในความรู้สึกในตอนเนี้ยมีการที่การปกป้องหรือการที่ค้นหาสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณก็คือความรู้สึกของคุณหรือการกลับมาเอาใจใส่หรือการกลับมารักตัวของคุณเองมากขึ้นนะครับมีพลังงานของไพ่ไอวาร์เป็นพลังงานของไพ่ความเข้มแข็งความน่าเชื่อถือความอดทนการปกป้องจุดหมายและความ และเป้าหมายแห่งความเป็นจริงในตัวของคุณเองมีพลังงานการที่คุณวางแบบแผนและเป้าหมายในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอร์สนะครับพลังงานของไพ่สิบใบคนที่หายไปเงียบไปเขาคิดถึงคุณไหมมีพลังงานการที่มีคนคนหนึ่งที่รอคุณหรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายทุกข์ทนทรมานในวันเวลาที่ไม่มีคุณในวันที่คุณห่วงใยเขาในวันที่คุณดูแลเขาในวันที่คุณทำทุกๆอย่างเพื่อเขามีคนที่คิดถึงวันวานมีคนที่คิดถึงวันเก่าที่คุณเคยช่วยเหลือที่คุณเคยเอาใจใส่ที่คุณปกป้องที่คุณเคยให้โอกาสหรือการกระทำของเขาคุณอาจจะเคยพูดคุยกับเขาหรือเป็นคนที่ให้กำลังใจกับเขาในวันที่เขาทุกข์เศร้าเสียใจเขาคุณก็อยู่เคียงข้างเขาในตอนนี้มีพลังงานไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับมีพลังงานของไพ่การที่คุณอาจจะได้เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆหรือการที่คุณหันหลังให้กับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาที่เราเป็นฝ่ายที่พยายามหรือเป็นฝ่ายเราที่อดทนกับเขามามากพอแล้วก็ได้ทุกคนมีขีดจำกัดในความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมานะอะขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ว่ากับอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะอ่ามีพลังงานของไพ่ The Fool การเริ่มต้นหรือมีพลังงานการที่มีคนที่ไม่ได้ให้สถานะในความรักในความสัมพันธ์หรือมีคนที่คบไปเรื่อยมีคนที่ไม่ได้แคร์คุณหรือในตอนเนี้ยคนอดีตที่ผ่านมาของคุณในวันที่ไม่มีคุณเขาอาจจะขาดเป้าหมายในชีวิตของเขาไปนะครับมีพลังงานไพ่สิบเหรียญความมั่นคงความเป็นครอบครัวหรือการที่คุณกับเขาเคยมีความมั่นคงด้วยกันหรือคุณกับเขาเคยพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันสำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่ดี The Devil นะครับเป็นพลังงานของไพ่ความรักความโลภความโกรธความหลงในวันที่เขาหลงไปกับพลังงานของ Devil ในวันที่เขาเจ้าชู้หรือการที่เขาไม่ได้แคร์คุณในความรู้สึกในตอนเนี้ยมีคนที่ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายกาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นกาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดในวันที่คุณหันหลังมามีคนที่เศร้ามีคนที่ทุกข์มีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดายกับสิ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คุณเคยห่วงใยเขายังคิดถึงคุณอยู่เขายังลืมคุณไม่ได้เป็นไพ่แห่งความรักความผูกพันในวันที่คุณกับเขาต่างฝ่ายต่างมองตาและรู้ใจต่างเข้าใจในความรู้สึกการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะมีพลังงานของไพ่ สิบไม้เท้านะครับความแบกภาระหรือมีคนที่ทิ้งภาระความรับผิดชอบไว้ให้กับเรามีพลังงานไพ่การลงหลักปักฐานการสร้างอนาคตหรือมีคนอดีตที่ผ่านมาอยากกลับมาทุ่มเทอยากกลับมาสร้างอนาคตกับคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นฝ่ายเขาที่โดดเดี่ยวเป็นฝ่ายเขาที่เหน็บหนาวในวันนี้เป็นฝ่ายคุณที่อยากจะอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองคุณเข้มแข็งขึ้นกับโอกาสที่คุณเคยมอบให้เขาในโอกาสที่เขาไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันนั้นมีคนที่รู้ค่าในโอกาสที่คุณมอบให้ในตอนนี้มีคนที่อยากวนกลับมีคนที่อยากกลับมาขอโทษมีคนที่อยากกลับมาเหมือนติดต่อพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะในตอนนี้เหมือนกับการที่เขากลัวคุณไม่ให้โอกาสกับเขาหรือเปล่านะมีพลังงานของไพ่ King of Wands นะครับราชาถือไม้เท้าเป็นพลังงานของไพ่ความขยันความทุ่มเทความมุ่งมั่นหรือการที่มีคนที่กลับมาทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ Queen of Cup Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญความมั่นใจความสดใสความมีเสน่ห์ความนิ่งอยู่ในบัลลังก์คุณตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่ดูถึงสถานการณ์ของคนเก่าๆคนเดิมๆที่หวนคืนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่กลับเข้ามาเอาใจใส่คุณเกื้อกูลกันกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะหรือการที่ King of Cup เขาจะเอาใจใส่คุณทุกๆอย่างในตอนนี้เหมือนกับการ take care คอยเอาใจใส่คอยห่วงใยหรืออยากกลับมาถือความรู้สึกหรืออยากกลับมาเหมือนเป็นความจริงใจซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคนที่ไม่ไม่เคยแคร์คนที่ไม่เคยสนใจคุณตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดเป็นฝ่ายเขาที่คิดเยอะเป็นฝ่ายเขาที่คิดมากเป็นฝ่ายเขาที่สับสนในความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะในตอนนี้เหมือนกับการที่ความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่คิดเยอะคิดมากในตอนนี้ของเขาอยู่นะครับมีพลังงานไพ่ความอบอุ่น ความเป็นครอบเป็นครัวอยากกลับมาเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นกันได้ใหม่หรือเสดอสตาเนี่ยชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในเรื่องความรักกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเป็นไพ่ของความรู้สึกดีๆที่กลับมาเริ่มต้นกันการพบเจอกันการพูดคุยกันในตอนนี้มีคนที่แอบสืบแอบส่องคุณอยู่ด้วยก็ได้นะเป็นฝ่ายเขาที่แอบมองอยากทักทายแต่ไม่กล้ากลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณก็ได้นะในตอนนี้เหมือนกับการที่เขาอาจจะส่งข้อความมาหาคุณก็ได้นะครับของชาวธาตุ ลมกุมตุลเมถุนนะขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับคนที่หายไปเขารู้สึก คิดถึงคุณไหมนะอ่าขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ มีพลังงานของไพ่เก้าดาบนะเป็นไพ่ของการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่สับสนหรือการคิดเยอะในตอนนี้ของเขาการคิดทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันต้องไปต่อมันไปต่อกันไม่ได้กับสิ่งที่ผ่านมาน่ามีพลังงานของไพ่ในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่เขาคิดเยอะว่าจะกลับเข้ามาเป็นครอบครัวกับคุณหรือการสร้างอนาคตการเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่ากับการเรียนรู้หรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขาแล้วคุณรู้ถึงความคิดของเขาคุณรู้ถึงความรู้สึกของเขาคุณรู้ถึงจิตใจที่แท้จริงของเขาก็ได้นะมีพลังงานของไพ่เก้าเหรียญโสดสวยรวยรอในแบบของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่ความมั่นคงความมั่นใจในตัวของคุณเองนะในตอนนี้คุณมีความมั่นใจหรือคนเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือในตอนนี้เขาแอบหึงหวงคุณอยู่ด้วยก็ได้นะคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่อาจจะกลับมาขอโอกาสการเริ่มต้นมันมีความรู้สึกที่น้อยน้อยใจหรือเปล่าก็ได้นะในตอนนี้เหมือนเหมือนกับคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่น้อยใจกับการกระทำของเขาก็ได้ Two of Cups เป็นพลังงานของไพ่การพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาก็ยังรักคุณอยู่เขาก็ยังคิดถึงคุณมากในวันที่คุณกับเขาห่างกันไปในตอนนี้มีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดายกับสิ่งที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับการกระทำของเขาเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าความเหน็บหนาวเป็นยังไงความโดดเดี่ยวเป็นยังไงความอ้างว้างเป็นยังไงนะครับมีพลังงานของไพ่สี่สี่ถ้วยเป็น Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคุณคือสิ่งดีรู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีการโหยหาในความรู้สึกโหยหาและคิดถึงคุณมากในตอนนี้ก็ได้นะเป็นพลังงานไพ่ The Emperor The Empress พลังงานของไพ่คู่คนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่พบเจอกันแล้วเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะครับ Eight of Cups การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองหรือมีพลังงานการที่มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งจัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอหรือคำมั่นคำสัญญาที่ในวันนั้นที่เขาผิดคำสัญญาไปมันยังอยู่ในความทรงจำของเขาเขาอยากกลับมาแก้ไขกับสิ่งที่เขาเคยผิดสัญญาในคำพูดคำจาหรือการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่การฝ่าฟันการเผชิญหน้าระหว่างคุณกับเขานะครับ เป็นไพ่พลังงานการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันก็ได้นะมีพลังงานของไพ่แปดไม้เท้า แปดดาบนะครับเป็นพลังงานไพ่ความอึดอัดความว้าวุ่นความกังวลใจหรือเป็นพลังงานการที่เขาอยากที่จะบอกกับความรู้สึกลึกๆที่เขาอัดอั้นตันใจมานานแล้วก็ได้นะมีพลังงานของความเป็นอนาคตการกลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งการ move on ในตอนเนี้ยในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่เดินจากเขาไปในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะเดินตามหาความรู้สึกในตัวของเขาความอบอุ่นความสมหวังความที่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันเจ็ดถ้วยโอกาสการที่โอกาสที่ดีที่สุดหรือการที่โอกาสมีไว้ให้คนที่เห็นคุณค่าหรือเป็นพลังงานการที่คุณจะเลือกโอกาสและสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองหรือหรือหรือเขาเป็นคนที่คิดถึงความฝันคิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันที่คุณกับเขาเคยสร้างอนาคตเคยเอาใจใส่เคยดูแลซึ่งกันและกันมีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่เป็นคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกลับมาเป็น The Emperor The Empress กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ความเอาใจใส่การดูแลความเกื้อกูลระหว่างคุณกับเขานะครับเป็นพลังงานพลังงานการที่ต่างฝ่ายต่างมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งต่างฝ่ายต่างได้เคลียร์ใจได้พูดคุยถึงเรื่องความรู้สึกว่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณมาที่เป็นฝ่ายเขาที่ผิดในตอนนี้เขารู้สึกแล้วว่าคุณน่ะคือคนที่มีค่าสำหรับเขาความผูกพันความผูกมัดการพบเจอกันการต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วรู้สึกถึงความอบอุ่นรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงรู้สึกถึงความมีเยื่อใยกับอดีตที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเขาไม่อยากที่จะเสียโอกาสที่คุณจะให้โอกาสกับเขาอีกแล้วนะในตอนนี้เขาจะไขว่คว้าโอกาสเขาจะทำทุกโอกาสให้ดีที่สุดในวันที่ได้อยู่กับคุณในวันเวลาที่ได้อยู่กับร่วมกับคุณในวันที่เขาจะสร้างอนาคตไปด้วยกันกับคุณนะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มีไพ่ของไพ่ห้าดาบนะครับเป็นพลังงานการที่มีปัญหาความขัดแย้งหรือคนที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันหรือมีพลังงานของไพ่คนที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากคนเจ้าอารมณ์กำลังที่จะลดพลังอีโก้กลับมาขอโอกาสกับคุณนะมีพลังงานการดูแลการเอาใจใส่ตอนนี้เหมือนกับการที่มีคนที่กลับมาหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยความทุ่มเทการดูแล ความเอาใจใส่ มีคนที่อยากกลับมาทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ Eight of Cups การเริ่มต้นระหว่างคุณกับเขาโอกาสดีๆสิ่งใหม่ๆโอกาสแห่งการเริ่มต้นนะครับมีพลังงานของไพ่หกถ้วยนะหกถ้วยนี่คือพลังงานของไพ่คนเก่าๆหรือเป็นพลังงานของการที่ในตอนเนี้ยเขายังลืมคุณไม่ได้ยังคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันที่คุณกับเขาผูกพันซึ่งกันและกันนะมีพลังงานการที่ยังตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกในตอนนี้นะครับมีพลังงานไพ่ Victory ของความสำเร็จเส้นทางแห่งชัยชนะหรือเป็นพลังงานความเสมอต้นความเสมอปลายของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาทุ่มเทคอยดูแลเขาอยากกลับมาเหมือนมีเป้าหมายกับคุณเขาอยู่อยากอยู่กับคุณในทุกห้วงวันเวลาที่มีคุณอยู่เคียงข้างเขาสิบถ้วยความอบอุ่นความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวนะครับ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำ ถ้วยแห่งความรู้สึกหัวใจดวงนี้อยากมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าในหัวใจซึ่งกันและกันหรือมีคนที่กลับมาเอาใจใส่คุณคอยดูแลคุณคอยห่วงใยคุณพร้อมที่จะเหมือนกับความรับผิดชอบด้วยกันก็ได้นะหรือการที่ต่างฝ่ายต่างมีความเข้มแข็งหรือต่างฝ่ายต่างทุ่มเทให้กับความรักกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ได้นะโอกาสดีๆสิ่งดีๆโชคดีคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขานะ The Empress นะครับเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสเป็นพลังงานไพ่ The Star ชาวกลุ่มลัคนากุมภ์หรือแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในเรื่องความรักอีกครั้งหนึ่งหรือจักรวาลดึงดูดคุณทั้งคู่ให้ได้มาพบเจอกันมันเหมือนเป็นพลังงานไพ่จักรวาลดึงดูดมาพบเจอกันสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่คุณกับเขาได้มาเริ่มต้นสิ่งดีๆไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่หกถ้วยเนี่ยคือการที่การพบเจอแล้วมาเหมือนปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงความผูกพันที่คุณกับเขามีด้วยกันนะเขาขาดคุณไม่ได้ในตอนเนี้ยเหมือนคนที่จะกลับมาเปลี่ยนแปลงในการกระทำของเขาทุกๆอย่างนะกับปัญหากับสิ่งต่างๆที่เคยจบกันออกไปในตอนนี้มีคนที่รู้ถึงความทุกข์ความเศร้าความเสียใจแล้วในวันที่เขาจบหรือการที่เขารู้แล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไงรู้แล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไงในตอนเนี้ยเขาอยากกลับมาเหมือนการที่มาพบคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานไพ่เดวิลความหึงหวงหรือเป็นพลังงานการที่เขาจะไม่ยอมจากกับคุณไปไหนอีกแล้วในความรักในสิ่งที่คุณจะเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับอขอดูพลังงานของไพ่ ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำก็ ให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับอ่า ขอพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมครับอ่า มีพลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจ การแก้ไขกับปัญหาการพูดคุยการพูดคุยการมีข้อตกลงนะมีพลังงานไพ่กาลเวลาโชคชะตาสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนคุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงมีคนที่อยากกลับมาใช้วันเวลาร่วมกับคุณนะมีวันเวลาที่เป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือมีพลังงานไพ่ The Hermit เนี่ยในช่วงนี้ชาวธาตุลมมาที่ไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังเป้าหมายแห่งความชัยชนะเป้าหมายแห่งความสำเร็จหรือความโดดเด่นหรือความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณนะครับมีพลังงานไพ่ความคิดถึงนะเหมือนมีพลังงานการที่มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้มีคนที่ยังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาในตอนนี้ก็ได้มีพลังงานไพ่การหลุดพ้นหรือการกระทำผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นมีพลังงานการที่ยังมีความผูกมัดบุพเพนำพาพบเจอคู่คนที่คุ้นเคยหรือพบเจอคู่คนที่เกื้อกูลคนที่เข้ามาเรียนรู้สิ่งดีๆไปด้วยกันความตั้งใจคนที่ใช่ก็คือคนที่มันเหมือนเหมือนกับคนที่เอาใจใส่เราดูแลเราห่วงใยเราพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะเคียงข้างเราในวันเวลาที่เราทุกข์เศร้าเสียใจในวันที่เราเศร้าเสียใจเขาจะไม่ทิ้งเราไปไหนในวันที่เรามีความสุขมีความอบอุ่นด้วยกันเขาก็จะอยู่เคียงข้างคุณนะครับมีพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงความผูกพันนะมีพลังงานของไพ่ในตอนนี้เหมือนกับการที่ห้าดาบนะครับเป็นพลังงานของไพ่ความร้อนรนความร้อนใจหรือเป็นการที่จบจบแล้วเพื่อเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเองมีพลังงานไพ่ The Magician พลังงานของไพ่ดาวพุธคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาคนที่หาโอกาสใหม่ๆคนที่เรียนรู้อะไรแล้วเรียนรู้ได้ไวคนที่มีประสบการณ์ในตัวของคุณเองนะมีพลังงานการรอคอยก็ได้รอคอยคนที่ใช่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะครับในตอนนี้เหมือนกับการที่มีคนที่รู้จะกลับเข้ามาแก้ไข ผลที่เขาทำไว้หรือการกระทำที่เขาจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะครับของชาวธาตุลมกลุ่มตุลเมถุนนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ